เนี่ยค่ะ กรอบมากค่ะกรอบมากสวัสดีค่ะแหม่มปวีณาชาแนลค่ะวันนี้แหม่มจะพาทุกท่านเนี่ยค่ะ มาทำหนังกบตากแห้งนะคะ เคยกินหนังกบตากแห้งทอดกันไหมคะทุกท่าน อร่อยมากเลยนะคะแหม่มทำกบอะค่ะทำกบเมื่อวาน20 กิโลได้หนังกบเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้แหม่มก็เลยจะมาเพิ่มผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะคือหนังกบตากแห้งค่ะเสร็จแล้วแหม่มก็จะทอดนะคะมันเยอะมาก แล้วแหม่มก็จะแพ็คใส่ถุงจำหน่ายอีกแล้วค่ะทุกท่าน <laughs> สุดยอดเลยนะคะเนี่ย สุดยอดไอเดียนะคะทำง่ายนะคะทำง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก หนังกบล้างสะอาดนะคะเสร็จแล้วก็คลุกเกลือค่ะแล้วก็ตาก ให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆหน่อยมันจะได้กรอบนะคะกรอบเหมือนกับหนังไก่เงี้ยค่ะมันจะกรอบมากกว่าหนังไก่อีกนะคะรสชาติจะอร่อยแตกต่างกันนะคะเสร็จแล้วก็แพ็คใส่ถุงขายได้เงินอีกค่ะทุกท่านทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยนะคะ เราไปคลุกเกลือกันดีกว่าค่ะ นะคะ สัดส่วนนะคะเกลือ1ช้อนชาต่อหนังกบ1กิโลค่ะแต่ว่าเมื่อวานน่ะแหม่มคลุกไปบ้างแล้วนะคะเพราะว่าเก็บเรื่อยๆค่ะ เราทำกบแล้วก็เก็บหนังใส่ตู้เย็นไว้นะคะก็หมักไปบ้างแล้ว มันมีหนังกบใหม่นะคะที่ยังไม่ได้คลุกเกลือประมาณนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาออกตากแดดค่ะ วันนี้แดดดีมากเลยนะคะแดดดีมากแล้วก็ลมด้วย วันเดียวก็แห้งค่ะ เอาละเดี๋ยวค่อยไปช่วยแหม่มตากหนังกบกันนะคะ ตากหนังกบกันค่ะทุกท่านแหม่มตากไปได้3กระด้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระด้งสุดท้ายค่ะ นะคะตากใส่กระด้งค่ะ นะคะน้ำเขาจะได้ซึมลงไปในกระด้งนะคะถุงมือแหม่มหมดค่ะ <laughs> ได้ใช้ถุงยางอันหนึ่งนะคะ แหม่มตากได้3กระด้งแล้วนะคะกบประมาณเกือบ20กิโล ก็ น่าจะสักประมาณแดดเดียวก็น่าจะแห้งนะคะแดดเดียววันนี้ค่ะวันนี้แดดทั้งแดดทั้งลมดีมากเหมาะกับการตากปลามากที่สุดเลยค่ะเดี๋ยววันหลังแหม่มจะทำปลาดุกแดดเดียวนะคะ ครั้งที่แล้วแหม่มทำไม่มีแดดอะค่ะมีแดดนิดเดียว ปลาดุกมันมีกลิ่นเลยค่ะ เสียชื่อหมด เสียชื่อหมดเลย ก็จะตากประมาณนี้ค่ะสักครึ่งวันนะคะ ครึ่งวันเราก็จะมาพลิกกลับด้าน เคยกินกันไหมคะทุกท่านหนังกบตากแห้งทอดกรอบ ฟินมากเลยค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งสู้ไม่ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านเดี๋ยวเราไปตากกันทางนู้นนะคะ กับหนังกบกันค่ะทุกท่าน แหม่มตากผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะตอนนี้บ่ายโมงแล้วเนี่ยค่ะ แห้งมากเลยนะคะแห้งมากเลย หากมันติดกันนะคะสองแผ่นมันติดกันเราก็ต้องรีบ ดึงเขาออกตอนนี้นะคะไม่เช่นนั้นแล้วมัน จะขาดค่ะ ตอนนี้มันยังชื้นอยู่นะคะถุงมือแหม่มก็มีข้างเดียวนะคะทุกท่าน เหลือข้างเดียว เอามาเรียงอย่างนี้ก่อนค่ะกลัวลืม กระด้งเราก็จะเปื้อนๆหน่อยนะคะหลังจากเราตักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างค่ะแปรงขัดอย่างดีก็จะ สะอาดเหมือนเดิมเรียงใหม่ค่ะทุกท่าน เรียงซ้อนๆกันก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า มันผ่านช่วงที่เปียกมากๆแล้ว ถ้าตากในกระด้งเนี่ยจะแห้งไวนะคะเพราะว่า น้ำมันซึมลงข้างล่างได้ เนี่ยค่ะ เย็นนี้ก็น่าจะได้ทอดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเอาไปตากอีกรอบหนึ่งนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะทุกท่านก็คือมดค่ะมดคันไฟนะคะ ชอบมากชอบขึ้นเราจะต้องมาดูบ่อยๆ อันนี้แหม่มกลับหมดแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ของเมื่อวานค่ะ แห้งเรียบร้อยแห้งกรอบแล้วนะคะ เย็นนี้แหม่มทอดอันนี้ให้ทุกท่านชมดีกว่า นะคะเนี่ยค่ะ แห้งเรียบร้อยนะคะหากเรายังไม่ทอดนะคะเราก็สามารถเก็บใส่ถุง มัดปากดีๆไว้ทอดบันหลังก็ได้ ใครสนใจนะคะ เม้นมาได้เลยหนังกบตากแห้งค่ะ เอาละค่ะ เรารอไปทอดกันเย็นนี้นะคะ มาเตรียมตัวทอดหนังกบกันดีกว่าค่ะทุกท่าน แห้งแล้วนะคะไอ้นี่ถาดแรกอะค่ะ แหม่ม กำลังตัดหนังกบค่ะตัดยากๆมันแข็งนะคะ เวลาทอดเนี่ย มันจะได้ไม่ชิ้นใหญ่เกินไปแล้วมันก็จะได้กรอบๆค่ะ มีดสับคงจะดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันเยอะมากนะคะกินบ่อยหลายครั้งแล้วน่าจะเบื่อเบื่อแล้วแหม่มก็เลยว่า จะทอดแล้วก็แพ็คใส่ถุงขายถุงละ10 บาทค่ะ ใครสนใจ หนังกบทอดบ้าง เม้นมาเลยนะคะ หากินไม่ได้ง่ายๆนะคะหนังกบทอดค่ะทุกท่าน เริ่มจะเป็น อาหารหายากมากแล้วค่ะ กว่าจะสะสมได้เนี่ยนะคะ <laughs> สมัยก่อนตอนเด็กๆมันจำได้ ถ้าขยันก็จะตากค่ะถ้าไม่ขยันก็ทิ้ง แต่ถ้าพ่อแม่ตากไว้เนี่ยก็จะชอบเอามาทอดเนี่ยค่ะ เอาละค่ะวันนี้แหม่มจะทอดเตาถ่านนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวจะทอดหมูกระจกอะค่ะก็เลยเดี๋ยวจะทอดหนังกบก่อน เนี่ยค่ะ ต้องใช้น้ำมันร้อนนะคะร้อนจัดเลย หนังกบของเราถึงจะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำมัน ร้อนก่อนนะคะ มาทอดหนังกบกันค่ะทุกท่านน้ำมันได้ที่แล้วนะคะใส่ทีละไม่เยอะค่ะนะคะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คนๆนิดนึงนะคะให้ทั่วๆ รอหนังกบก็เปลี่ยนสี เป็นสีเข้มๆเล็กน้อยนะคะก็เอาขึ้นเอาไว้นานก็ไม่ได้ค่ะไหม้ มันจะออกมาไหม้ข้างนอก เนี่ยค่ะ โอ้กรอบมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กระทะสุดท้ายค่ะทุกท่าน มาชิมกันค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ กรอบมากค่ะกรอบมาก เค็มนิดหนึ่งเนาะตาเนาะ เค็มนิดหนึ่งค่ะ กินกับข้าวกินเล่นไม่ได้ <laughs> เอาแล้วค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แหม่มและคุณตาเพ็งด้วยนะคะลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ